สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคย ทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับคงจะไม่เป็นการรบกวนเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณนะ สถิติย้อนหลังนะครับ ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ วันนี้ก็มาพูดคุย ในเรื่องของตัวเลขเด่นบน ที่สมาชิกขอมาเนาะ สมาชิกขอมานะครับ อยากจะเรียนรู้สูตรก็ แบบ พิเศษพิเศษก็ทางห้อง VIP นะครับทักทายเข้ามาได้ นะครับ ก็ วันนี้ก็มาแนะนำสูตรที่เข้านะ ที่ขอมา20 สูตร ที่ทำชุดไว้ให้ แบบนี้ ตามคำ เรียกร้องนะ เอาสูตรมาให้เลยนะครับให้แบบฟรีๆนะครับให้ฟรีๆเนาะ ใครจะมีน้ำใจก็ โอนมาพร้อมเพย์ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันได้นะครับไม่ว่ากัน จะดูเฉยๆก็ได้นะครับก็ อยู่ที่น้ำใจแล้วกันเนาะ เรามาดูสูตร แป๊บหนึ่ง สูตรเด่นบนนะครับเด่นบนทั้งหมด20สูตรนะ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ตรงนี้ที่จับไว้ให้ดู ถ้าสูตรไม่พลาดแล้วก็นำไปใช้งานหรือใครจะนำไปใช้งานเฉพาะสูตร ใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับที่แมทกับ ของตัวท่านเองเนาะ สูตรไฮไลท์ก็อยู่ตรงนี้นะครับวิธีการคำนวณคงจะพอรู้นะสูตรนี้นะ คงจำกันได้หมดแล้วล่ะ สูตรนี้65งวดผ่าน งวดที่66แต่บังเอิญ2งวด หลังๆเข้ามาหลักร้อยเนาะ ลูกนี้หลักร้อยตัวแรกนะครับมาหลักร้อย นะ งวดที่ผ่านมาก็มาหลักร้อยนะ ลืมแต้มสีสักนิดหนึ่ง มา เลข5 2งวดเลยนะ หลักร้อย583เราคิดว่าเป็นมา ก็สังเกตดู สมมติว่าเนี่ยดูไทม์ไลน์เนาะ4 4แล้วมา4ตรงนี้ งวดนี้จะเป็น4 5 5แล้วมา5ตรงนี้ไหม หรือจะ5ตรงนี้ น่าสนใจเนาะ บางทีเราใช้ไทม์ไลน์ดูมันก็น่าสนใจเหมือนกัน หรือ7 7จะเป็น3 3ตรงนี้ไหม ก็เป็นไปได้หมด ก็ แนะนำให้ดูกัน การเดินของตัวเลขเท่านั้นเองเนาะ น่าสนใจ เอามาดูนะครับใครจะ นำสูตรไปใช้งานแคปหน้าจอเอาเนาะ อันนี้สูตรนี้ เดิน51งวดนะครับงวดนี้เป็น5งวดที่52ก็เดินจะเดินต่อไหมก็ตัวเลข6ตัวนะเยอะนะครับแต่6ไม่ใช่5ตัวนะครับ1 2 3 4 5 5ตัวเนี้ยโอกาสพลาด ยากมากเนาะ 50% เลยโอกาสที่จะเข้านะครับ2สูตรเทียบชนชนที่8ชนที่1นะชนที่8ชนที่1นะครับ ตัวชนจะมาไหมอยู่หลักไหนก็ไม่รู้นะ ส่วนถ้า ส่วนมาก นะครับถ้าย้อนหลังไปดูก็จะเป็นคู่โต๊ดได้เลย2สูตรนี้ นะ ใช้แค่2สูตรนี้เดินยาวมาก นะครับ สูตรนี้ใช้หลัก10ดึงมาเลยนะ ปื๊ดเนี่ย8บวก1เป็น9 9บวก2เป็น11นะ8บวก1บวก5เป็น6 6บวก1เป็น7อย่างนี้เนาะ แล้วก็ สูตรนี้งวดที่39ใช้หลักร้อยบวก3คงที่นะ5บวก3เป็น8 8 0 1 2 3 8 0 1 2 3รันแต้ม8 0 1ข้ามไป1แต้มนะ9ไม่เอา8 0 1 2 3นะ สูตรนี้ สูตร5ตัวก็ผ่านไปใช้สูตร4ตัวทีนี้ก็เหลือ4สูตร4ตัว งวดที่40มีอยู่3สูตร1 2 3เดินมาพร้อมๆกัน นะ ก็ สูตรนี้ได้1 1 2 3 4นะ สูตรนี้5 9 3 4นะ สูตรนี้8 0 3 5จะสังเกตได้ว่าเขาชนอยู่ที่3นะ อันนี้ก็บางทีตัวชนไม่มาก็ได้นะ อันนี้สูตรวิธีการคำนวณก็ดูตามขีดเอานะอันไหนที่ นั่นแอดพยายามจะวางไว้ให้ได้แคปหน้าจอเอาทีละหน่อย นะครับ ก็ผ่านไปเนาะแล้วก็มาดูสูตรนี้ต่อมา งวดที่38อันนี้3ขีดนะ3ขีด บวกกัน3ครั้ง อันไหนที่ไม่เข้าใจแอด จะพยายามบอกนะ ถ้าแบบนี้ไม่มีคงที่ถ้ามีคงที่จะวงเล็บให้นะ สูตรนี้ได้0 1 2 3นะครับงวดที่38จะมาไหมสูตรต่อมาเดินยาวนะครับ50งวด5914สูตรนี้ไฮไลท์เลยนะน่าสนใจ สูตรนี้ก็48งวด7845นะตรงนี้นะ7845สูตรนี้39งวดนะครับนี่ 5670นะ สูตรนี้34งวดแต่ตัวเลขเป็น3ตัวแล้วเริ่ม3ตัวแล้ว3ตัว ตรงนี้บวกกัน3ครั้งนะ ตรงนี้เป็น4ครั้งนะอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ0บวกกัน4ครั้งบวกหลักนี้อีก1ครั้งนะ หลักร้อย4ครั้งเหมือนกัน บวก1คงที่ได้129นะครับ นะ สูตรต่อมา32งวดนะ32งวด บวก3คงที่ได้123นะ สูตรนี้งวดเดินน้อยหน่อยก็22งวดนะ21งวด22งวด หลักแสน2ครั้งบวกหลัก หน่วยล่าง2ครั้งแค่นั้นเอง นี่ ก็ได้ตัวเลขเท่าไหร่ก็รัน012 012นะได้012สูตรนี้567จริงๆสูตรนี้เป็น10หน่วยบนเป็นสูตร10หน่วยบนที่เราเคยให้ดูแล้วนะ567นะครับก็เดิน25งวด นะครับ ให้นึกถึงเลยว่า567นี่เป็น ให้วางอยู่ที่หลัก10หลักหน่วยนะ ไม่10ก็หน่วยนะครับสถิติเขาเป็นอย่างนั้น นะ มาดูอีก สูตรหนึ่ง สองสูตรนี้มันค่อนข้างที่จะ ทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งก็เลยแยกมานะ เลข4ตัวนะ สูตรนี้ใช้ เลข ท้ายครั้งที่1นะนี่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2นี่8บวก6เป็น14บวก1คงที่เป็น5กรันแต้ม5 6 7 8นะงวดที่43จะเดินต่อไหม ส่วนสูตรนี้ ใช้หลักหน่วยอย่างเดียวนะคูณ5หรือบวก5ครั้งนั่นแหละ6 5ก็30นะได้0 1 2 5นะครับ งวดที่40แล้วจะเดินต่อไหม นะ สูตรนี้ก็ถือว่าไฮไลท์ ที่นำมาคือยังไม่พลาดสักสูตรนะครับ ที่นำมานะ มาดูสูตร2ตัวบ้าง2ตัวมา1ตัวหรือ2ตัวก็ได้ สูตรนี้ ก็ เป็นสูตรเก่าสูตรเดิมนั่นแหละที่เข้า นะครับ วิธีการคำนวณก็ตามนี้นะนี่4ครั้งนี่3ครั้ง1นี่3บวก1ที่ได้5นะครับ5บวกไป8ก็เป็น3นะได้5 3สูตรนี้นะ สูตรนี้23งวด ได้3 4อันนี้บวก8คงที่นะครับบวก8คงที่นะ ก็รันแต้ม3 4สูตรนี้29งวด ก็สูตรไฮไลท์ของเรางวดที่แล้วได้0กับ3นะ งวดที่แล้ว0กับ3งวดนี้ก็ได้2กับ5นะครับ นะ อันนี้บวกกัน3ครั้งนะ เดี๋ยวอาจจะมองไม่ชัด นะ ส่วน สูตรสุดท้ายนะงวดที่28นี่สูตรก็ตามนี้ บวก3คงที่ได้1 2นะ ก็ครบนะครับครบทุกสูตร สำหรับที่จับมาวางมาเรียงไว้ตรงนี้นะเด่นบนเนาะ ก็ตามที่บอกตามที่เราคำนวณ นะครับ ถ้าสูตรไม่พลาดก็จะได้เลขฟันชุดเดียว1กันยายน153 135หรือ6กลับก็จะเป็นยังไงปักหลักอยู่ตรงไหน แต่ถ้าปักหลักของเราก็เป็น153แอดก็เลยเขียน153ให้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ ต้องการสูตรนำไปใช้งานไปลงเล่มไว้นะครับ ให้กันฟรีๆนะครับ แอดก็ จัดให้ แบ่งปันฟรีๆอยู่แล้วนะ ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมขอเพียงกดไลค์กดแชร์เท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่หวังอะไรมากนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ